ไปหมดแล้ว
อย่ามองแม่งมีพุงแล้วเนี่ย
ชิบหาย
ถูกต้อง
นั่งฝั่งซ้ายดีกว่านะ
ขยับก้นออกไปอะไรนะ
ผมนั่งฝั่งซ้ายโอเคกว่า
งั้นไม่อยู่เรา
งั้นสลับที่กัน สลับที่กัน ใช่เอาเท้ายื่นมาข้างนอกเลย
เอาไอ้ชิไปเลยไม่เคยตอบเลย
ไอ้เจมส์จีนั่งก่อนเจมส์จีนั่งคุกเข่าก่อน
วางอยู่เนี่ย
ถือลูกโป่งไว้นั่งคุกเข่ากับเจมส์
ลูกผมก่อน
นั่งกันกับเจมส์ใช่เอาลูกโป่งมา
สีขาวด้วย
อันนี้เห็นซิกแพคด้วยใช่ไหมแม่
ถูกค่ะต้องเห็น
ไปไหนแล้วอ่ะสีแดงอ่ะ
ไม่ผมจะได้แบบเบ่ง
งาน5 ตัวบาท
ไม่3 ตัวบาท
นั่งบนส้นเท้านั่งบนส้นเท้า นั่งบนส้นเท้าว้าย ข้างหน้าโน้มลงไปค่ะ
ตัดออกได้ไหมวิดีโอ เขินอะไรไม่รู้
เออใช่ซ้อนไหล่เลยถูกเพราะว่ามันเกินขอบ ดูแล้วมันเกินขอบไปครีมเดี๋ยวต้องไปทำข้างหลังก่อน
ยังไงแล้วเนี่ย
อ่ะถูกถูก ใช่ เพลงขยับตัวออกไปขยับก้นออกไป โอเคเออถูกต้อง อย่าเอาลูกโป่งบังหุ่นดิ หุ่นดีให้มันนอนในคือหุ่นดีอีข้างหลังเอาลูกโป่งไปบังเยอะ พุง
มาอีกแล้ว
ใช่ ซ้อนไหล่ซ้อนไหล่
ลูกโป่งไปเลย
ซ้อนไหล่วางเอาลูกโป่งไว้ก่อนนะ ไอ้ปาไอ้ไม่ใช่ลุกขึ้นยืนดิหนูลุกขึ้นยืน หนูลุกขึ้นยืนแล้วหนูทำให้ดูเพราะหนูไม่เข้าใจคำว่าซ้อนไหล่
ผมได้ แอดมินทรงผมผมได้ปะ
อันเจมส์นั่งปกติ
ถามแม่ตู้ก็ไม่รู้เลย
เท้าจะได้ไม่เก่งนั่งขยับเท้ามาได้ อ่ะทีนี้ไอ้ จ้าฟ้าดูนี้ซ้อนไหล่นั่งอย่างนี้ นี่ซ้อนไหล่เอาไหล่ไปไว้ข้างหลัง ถูกให้มันแคบเข้าไว้เออนั่งซ้อนไหล่อย่างนี้เข้าใจยังเห็นยังนี่คือการซ้อนไหล่อ่ะโอเคเข้ามา
ฮึบฮึบกันฮึบ
เฮ้ยป่านนี้จนป่านนี้ยังไม่ได้ไปดูฟ้ามีตาเลย
ไม่ดูเลย แจ๊บแจ๊บ
แม่ทรงผมผมได้ไหมอ่ะ
ได้ครับพอแล้ว แล้วก็นั่งซ้อนไหล่อย่างนั้นแหละแต่นั่งบนส้นเท้าได้ไหม
มันไม่เท่ากันเลย
ไม่ไหวแล้วอันเนี้ย
ให้มันไม่เกินขอบยังไงก็เกินข้างหลังเห็นไหม อันนี้เป็นแนวตั้งแล้วกัน
โอ้หล่อ
ไอ
ไม่ต้องห่วง
เอาลูกโป่งยื่นเข้าไปจะไม่ถ่ายเห็นมือจะถ่ายเห็นแค่เจนลูกโป่งเอายื่นยื่น เข้าไป ยื่นเข้าไป ลูกโป่งยื่นเข้าไปเลยยื่นเข้าไปใกล้นั่งลงนั่งลง ได้นั่งลง ใช่ยื่นเข้าไปที่หัวไม่เห็นผมหรอไม่เห็นคนอ่ะจะเห็นแต่ลูกโป่งโชว์
เป็นตัวประกอบ
ยื่นเข้าไปใกล้ๆไอ้เพลงเอาเข้าไปอีกเอาลูกโป่งเข้าไปข้างหลังเลยโชว์นั่นแหละไม่เห็น
มันต้องเปลี่ยนมา
เยอะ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 
เองนั่งคุกเข่าก็ได้คุกเข่าใช่ นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าเลย
เอาเจอครับ
พร้อมหนึ่งนิ่งไว้นิ่งไว้เอาลูกโป่งใบนี้ลงมา ใบสีชมพูโอเค พร้อม หนึ่ง มีลูกโป่งเหลือใบหนึ่งไหม แป๊บนึงนิ่งไว้ที่เหลือนิ่งไว้
เปลี่ยนไป
ถือไว้ถือ ลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีแดงขยับใช่สีแดงใบนั้นขยับเข้ามา โอเคเลยหน้าตรง เห็นลูกโป่งอยู่ข้างในผ้าตึงแบบโอเคแล้วพร้อมหนึ่งสองสาม จริงๆต้องหันนั่งหันมาอีกนั่งหันหน้าตรงเลย ใช่ครับโอเคพอ
กุหลาบเลย
นี่
มองมันอยู่
เหมือนก่อนเด็ก
หอม
เหมือนก่อน
ก้มหน้านิดนึง
ก่อนเด็กเอ็นอะ
ก้มหน้านิดนึง นั่งชันเข่า
เก่งอยู่เก่งอยู่
นั่งชันเข่าอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าถ่ายเห็นแค่หัวไหล่ ถูกแล้วเอามือขึ้นมาเอาแขนขึ้นมา
คนแรก
เอา
ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนี้เลย
เอาลูกโป่งสีชมพูเข้ามาก่อน ถูก โอเคเอาชมพูมาข้างบน ใช่ได้แหละอย่างนั้นเห็นแล้ว เอามือลงเอามือลงใช่ ใช้มือจับลูกโป่งพอ มือดูเกะกะหัวใจน้อยไปปะวะตรงนี้ไม่มีเลยอะตรงหัวไหล่ตรงนี้ก็ไม่มีเพิ่มเลย
ปากข้ามดอกไม้ไหม
ใจเลยอะ
รวม
แปะ เดี๋ยวนะแปะสติกเกอร์ตั้งใจมากดอกเรียงสามอัน เรียงสามอันเรียง
ลงพอแล้ว
ตั้งใจ
ไปเอง
ตั้งใจมากเลยตรงนี้ตรงนี้โล่งนี่ตรงนี้โล่งนี่ตรงนี้ไม่มี
มีแต่มีอันเล็กนะ
ได้อันเล็กได้นั่นแหละ ใช่เอาอันเล็กบ้างใช่ถูกเอาอันเล็กเลยขยับดอกไม้ใกล้ดอกไม้ใกล้ตัวหน่อย
มีแต่คนบอกเลย
ถูกต้อง พร้อมหนึ่ง
เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวพาไปรับเหมาก่อสร้าง
ถ่ายหยิบลูกโป่งขึ้นมาเล่นได้เลยนะ ใช่จะเอาลูกโป่งสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย ใช่เพราะลูกโป่งมันบังหุ่นได้ดึงสร้อยไปข้างหลังครับ ใช่ อีกนิดนึง เอาดอกไม้ออกได้นะเอาดอกไม้ออกได้
เข้ายิม
ไม่เบรกไหม
ใช่
เพื่อนเลย
หมอหมดแล้ว
ยิ้มนิดนึง
ยิ้มหน่อยสิมีความรักอะ เป็นลูกโป่งที่มีความรักไม่ยิ้มเลย
คิดว่าชอบยกยกอะไรโยนใส่
ยิ้มยิ้มหวานๆยิ้มเห็นมา
เดี๋ยวว่าตอนเย็นเราจะเสร็จแล้ว
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า ใช่ถูกเปลี่ยนลูกโป่ง
คนบนหัวด้านข้างสองอัน
ใช่
ความขึ้นมาแล้วดึกเลย
ขยับมุมลูกโป่งหน่อยขยับมุมลูกโป่ง ใช่ เปิดหัวไหล่มา
อย่าให้คลิปนี้หลุดนะพี่
พี่หัวไหล่
อย่าให้คลิปนี้หลุด
แล้ว
คลิปหลุดนะคลิปอย่าให้คลิปหลุด
ลูกโป่งดี
ไม่ได้เสียเงิน
เอาที่ก่อนใช่ไหม
ดูสิ
นั่งไหนแม่นั่งคุกเข่า
นั่งได้หมด ได้หมดออนดีไซน์ตัวเองได้เลยค่ะอยากได้รูปแบบไหน
เอาพอร์ตได้เปล่าจะเป่าควันพอร์ตใส่ด้านข้าง เอาทำได้นะทำได้นะเอาว่าล่ะ
ขยับเข้ามาอีก
จัดไปเจม
ขยับเข้ามาอีก
เป็นพอร์ตมึงเหนื่อยเองเดี๋ยวเป่าให้
ใช่ เอาลูกโป่ง ดูเอาลูกโป่งเทิร์นไปข้างหลังโยนไปข้างหลังลูกโป่งมันล้นออกมา ใช่ชู
ต้องทาเก้านาทีหมด
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ได้ไหม
มันไม่เห็นหรอกควันหรอ
แสบตา
ไม่แน่
แต่ตาปะ
ผมหล่อมากเลยหล่อเลยเช่
เท่ว่ะ
เช่
เดี๋ยวพาไปสมัคร AV
หล่อวันเลย
เออครับ
เดี๋ยวพาไปสมัคร AV รับรองรุ่ง
สมัครเอวี
มองลูกโป่งทีนึง
คิดซะว่ามีลูก
ทำไมเอาดอกไม้ไหม
เขาโพสท่าได้ด้วยแหละมึงโพสท่าไม่ได้ห่ามึงนั่งทื่อเชียว
โอ้ผมก็โพสไม่เป็นนะไม่เคยถ่ายเนี่ย
เฮ้ยเอาท่านี้
เป๊ะนี่
นี่ มาว่ะ
แซวผิดไปสองคนอะ
มาว่ะ เท่ว่ะ เคนี่
โอเคเปลี่ยนท่าค่ะ
โอ้โหเป๊ะจัด
เอาลูกโป่งหรือดอกไม้แม่
ทำไมคนนี้เร็วจังวะ
เอาลูกโป่งออกก่อน
ไอ้โคตรเร็วเลย
เอาลูกโป่งเอียงข้างอ่ะนิ่งโอเค
นี่นายแบบเลยว่ะ
พร้อมหนึ่งสองสาม
นายแบบเลยว่ะ
อ่ะได้แล้วรูปโปสเตอร์ พร้อมหนึ่งสองสาม ก้มหน้านิดนึงค่ะ พร้อมหนึ่งสอง
สุดหล่อพร้อมยัง
เดี๋ยวพา
สุดหล่อพร้อมยัง
เลิกงานเดี๋ยวพามาเทปูน
เอาเบื้องหลังมาดูเลย
เบื้องหลังผมเบื้องใหม่แล้ว
อ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะ
ก็บอกอยู่ว่าลงยูทูบ
อ่ะเปลี่ยนคน
โอ้
ไม่เป็นไร
ได้ซ้อนไหล่ได้ อ่ะแม่เหน็บเลยค่ะกุหลาบเหน็บเข้าไป ใช่